อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะคะ สวัสดีน้องๆห้องป หนึ่งทับหนึ่งนะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ เรามาพบกันในวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ เราจะขึ้นในบทที่หนึ่งเรื่องครอบครัวของเรานะคะ ในบทนี้นะคะเราจะได้เรียนรู้นะคะ ความหมายของครอบครัวของเรานะคะ ว่ามีสมาชิกในครอบครัวอย่างไรบ้าง ความรักความผูกพันนะคะ ลักษณะที่ดีของครอบครัวที่ดีนะคะ และลักษณะที่เราควรแก้ไขนะคะ ซึ่งในชั่วโมงนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของสมาชิกในครอบครัวของเรานะคะ ซึ่งเราอาศัยอยู่ในบ้านใช่ไหมคะ โดยแต่ละบ้านอาจจะมีสมาชิกที่แตกต่างกันไปใช่ไหมคะ เช่นใครบ้างเอ่ยในบ้านอ่าจะต้องมีพ่อแม่ลูกใช่ไหมคะ หรือบางบ้านอาจจะมีพ่อกับลูก ปู่กับหลานใช่ไหมคะ หรืออาจจะมีผู้ปกครองกับเด็กๆ และบางครอบครัวอาจจะมีญาติพี่น้องอาศัยอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นครอบครัวใหญ่เลยนะคะ และบางบ้านนะคะ ก็จะมีผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องทางสายเลือดอาศัยอยู่ด้วยเช่นเดียวเช่นเดียวกันนะคะ โดยสมาชิกในครอบครัวของแต่ละบ้านนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันไปนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้ในเรื่องของครอบครัวของเรานะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ในส่วนของสมาชิกในครอบครัวนะคะ ความรักความผูกพันของสมาชิกในครอบครัวนะคะ แล้วก็ในเรื่องของอะไรเอ่ย การสร้างความรักความผูกพันของครอบครัวนะคะ ถ้าลูกๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอการเรียนรู้กันเลยค่ะ
มารู้จักความหมายของครอบครัวกันก่อนนะคะ ครอบครัวภาษาอังกฤษใช้คำว่า family ค่ะ ครอบครัวหมายถึงการอยู่ร่วมกันของกลุ่มบุคคลที่เป็นสมาชิก ซึ่งมีความสัมพันธ์กันและผูกพันกันค่ะ ซึ่งครอบครัวเป็นสถาบันสังคมที่มีความสำคัญที่สุดนะคะ เพราะว่าเป็นสังคมแรกที่หล่อหลอมชีวิตของคนในครอบครัวให้การเลี้ยงดู อบรมสั่งสอน หล่อหลอมพฤติกรรม การกระทำ ความคิด รวมถึงการสร้างและพัฒนาคุณภาพของมนุษย์ในสังคมด้วยค่ะ ต่อไปเรามาดูสมาชิกในครอบครัวกันนะคะ สมาชิกในครอบครัวหมายถึงบุคคลที่อยู่ร่วมกันในบ้านที่มีความรัก ความผูกพันกัน และเกี่ยวข้องกันในลักษณะเครือญาติค่ะ ซึ่งบางครอบครัวอาจจะประกอบไปด้วย พ่อ แม่ และลูก และบางครอบครัวอาจจะมี ปู่ ย่า ตา ยาย ลุง ป้า น้า อา พี่ น้อง และญาติคนอื่นๆ มาอาศัยรวมอยู่ด้วยกันก็ได้นะคะ ครอบครัวเราแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ ประเภทแรกก็คือ ครอบครัวเดี่ยวค่ะ และประเภทที่สองก็คือ ครอบครัวขยายค่ะ ซึ่งครอบครัวเดี่ยวและครอบครัวขยายแตกต่างกันตรงจำนวนสมาชิกนะคะ เรามาดูครอบครัวเดี่ยวกันเลยค่ะ ครอบครัวเดี่ยวประกอบไปด้วย พ่อ แม่ และลูกเท่านั้นนะคะ ต่อไปครอบครัวขยายค่ะ ครอบครัวขยายประกอบไปด้วย พ่อ แม่ และลูกค่ะ ตลอดจนถึงเครือญาติของพ่อแม่ด้วยนะคะ เช่น ปู่ ย่า ตา ยาย รวมทั้ง ลุง ป้า น้า อา อาศัยอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวใหญ่ค่ะ เอ แล้วครอบครัวของเด็กๆล่ะคะ เป็นครอบครัวเดี่ยวหรือครอบครัวขยายคะ เด็กๆลองตอบครูเล็กสิคะ ต่อไปครูเล็กมีคลิปเกี่ยวกับจำนวนสมาชิกในครอบครัวของน้องมุกมาให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะดูกันแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูคลิปกันเลยค่ะ
คุณพ่อคุณแม่คะ วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
เราจะไปบ้านคุณยายกัน
แม่ว่าก็ดีนะ นานๆครอบครัวของเราจะได้มาเจอกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตา
เย้ ดีใจจังเลย แล้วครอบครัวของเรามีใครบ้างคะ
ครอบครัวของหนูมุกก็มีพ่อ แม่ หนูมุก และก็น้อง เป็นสมาชิกในบ้านจ้ะ บางครอบครัวอาจจะมีปู่ ย่า ตา ยาย ลุง ป้า และญาติคนอื่นๆอีกจ้ะ
แล้วญาติของเรามีใครบ้างล่ะคะ
ญาติ คือ ผู้ที่มีความสัมพันธ์กับครอบครัวของเราจ้ะ มีด้วยกันสองฝ่าย คือ ญาติฝ่ายพ่อ และญาติฝ่ายแม่ ซึ่งประกอบไปด้วย ปู่ ก็คือ พ่อของพ่อ ย่า คือ แม่ของพ่อ ตา คือพ่อของแม่ ยาย คือแม่ของแม่ ลุง คือพี่ชายของพ่อหรือแม่ ป้า คือพี่สาวของพ่อหรือแม่ น้า คือน้องของแม่ อา คือน้องของพ่อ
เฮ้ย อย่างนั้น หนูมุกก็เป็นลูกของพ่อกับแม่ พ่อของหนูมุกก็ต้องเป็นลูกของปู่กับย่า ส่วนแม่ของหนูมุกและน้า ก็เป็นลูกของตากับยาย หนูมุกจึงเป็นหลานของปู่ ย่า ตา ยาย และน้า อ๋อ มีอาด้วย ใช่ไหมล่ะคะ
ใช่แล้วล่ะจ้ะหนูมุก ทั้งหมดน่ะ เป็นญาติผู้ใหญ่ของเราจ้ะ หนูมุกเป็นเด็ก ก็ต้องให้ความเคารพและเชื่อฟังท่านนะลูก
ค่ะแม่
ต่อไปการแสดงความรักความผูกพันของสมาชิกในครอบครัวนะคะ อันดับแรกเลยก็คือพ่อแม่ค่ะ พ่อแม่แสดงความรักความผูกพันต่อลูกยังไงบ้างคะเด็กๆ ก็คือ เลี้ยงดูลูกค่ะ เช่นการสนับสนุนการศึกษาให้แก่ลูกค่ะ ต่อไปค่ะก็คือการอบรมสั่งสอนลูกให้เป็นคนดีค่ะ ต่อไปค่ะก็คือกล่าวชมเชยลูกเมื่อลูกทำความดีค่ะ ต่อไปญาติผู้ใหญ่แสดงความรักความผูกพันต่อบุตรหลานยังไงบ้างคะเด็กๆ ก็คือ อบรมสั่งสอนบุตรหลานให้บุตรหลานเป็นคนดีเช่นกันค่ะ แล้วก็ กล่าวชมเชยเมื่อบุตรหลานทำดีค่ะ ลูกแสดงความรักความผูกพันต่อพ่อแม่และญาติผู้ใหญ่ยังไงบ้างคะเด็กๆ ก็คือเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่และญาติผู้ใหญ่ค่ะ เด็กๆไม่โต้เถียงผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็สนทนากันด้วยคำพูดที่ไพเราะค่ะ เวลาเด็กๆพูดเด็กๆก็ต้องมีหางเสียงนะคะ ตัวอย่างเช่นผู้หญิงก็ลงท้ายด้วยค่ะ ผู้ชายก็ลงท้ายด้วยครับ ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะก็คือช่วยทำงานบ้านค่ะ รวมทั้งการทำกิจกรรมร่วมกันในเวลาว่างนะคะ ก็ยังช่วยเสริมสร้างความรักในครอบครัวได้เช่นกันค่ะ
สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ให้เปิดหนังสือสุขศึกษาเล่มนี้เลยนะคะ ให้ลูกๆทำในหน้า สามสิบห้า และ สามสิบหก นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ หน้า สามสิบห้า นะคะ ให้ลูกๆเขียนแผนผังแสดงสมาชิกในครอบครัวของตนเองนะคะ โดยลูกๆจะวาดภาพนะคะ หรือติดภาพประกอบก็ได้เลยนะคะ ไปในหน้า สามสิบหก นะคะ ให้เติมข้อความลงในแผนภูมิการสร้างความรักความผูกพันของครอบครัวนะคะ โดยให้ลูกๆตอบคำถามนะคะ เขียนตอบมาแบบสั้นๆนะคะ ตามความเข้าใจของลูกๆเองนะคะ อ่านะคะ ไม่ยากใช่ไหมเอ่ยสำหรับการบ้านในวันนี้ สำหรับลูกๆคนเก่งของคุณครูนะคะ หากมีข้อสงสัยหรือไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ สามารถทักมาถามคุณครูเปิ้ลได้เลยนะคะ เมื่อลูกๆทำการบ้านเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูเปิ้ลในไลน์ส่วนตัวของคุณครูเปิ้ลด้วยนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูก็ฝากลูกๆไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ชั่วโมงต่อไปนะคะ